สวัสดีครับพบกับแชมป์โตโยต้าโคราช1988 อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาชมนะครับผมเจ้า Fortuner Leader ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนนี้เองนะครับ มีหน้าตาที่รูปลักษณ์ลักษณะคล้ายๆกับพี่ของเขาเลยก็คือตัว Legender นั่นเองนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตกแต่งมาเป็นพิเศษนะครับ แตกต่างที่อะไรกันบ้าง อย่างที่คลิปก่อนหน้านี้ที่นำเสนอไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโมเดลเก่า เราก็สามารถที่จะอัปเกรดแปลงโฉมให้เป็นหน้า Legender ก็ได้นะครับ หรือว่าหน้า GR Sport ก็ได้ คันนี้นะครับก็สามารถที่จะตกแต่งได้เช่นกันนะครับ เป็นหน้า GR Sport เดี๋ยวเราพาไปดูเจ้าตัว Leader โฉมเดิมๆนะครับของเขาก่อนดีกว่าครับ อยู่ทางด้านนี้เชิญครับผม ในส่วนของตัว Leader ตัวนี้นะครับผมก็เปิดราคาขึ้นมานะครับ เพิ่มจากโมเดลเก่านะครับ เพิ่มขึ้นมา 20,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 1,371,000 บาทนะครับ เป็นโมเดลตัวเริ่มต้นนะ เป็นตัว G แต่ได้ออปชันเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ด้านหน้ายังเป็นโคมไฟตัวเดิมนะครับ มี LED นะครับผมเป็น Daytime Running Light ให้ตัวนี้นะครับ เพิ่มในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้ามาให้ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้วยนะ หน้าตาจะเป็นแบบ Legender เลย แต่ยังไม่จบแค่นี้ครับผมเดี๋ยวพาวนไปดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กของเขาก็จะเป็นลายเดียวกับ Legender แต่เสียดายนิดนึงครับ ไม่ใช่ขอบ 20 นะครับผมเป็นขอบ 18 นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านนี้ แต่ก็ใช้งานได้นะ ใช้งานได้ปกติใช้งานได้ดีทีเดียวเลย ขอบเล็กกว่าก็เน้นในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นขอบ 18 มาพร้อมกับยางตัว Bridgestone นะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง 265/60 R18 นั่นเองนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะเปลี่ยนเป็นล้อ Legender ขอบ 20 นะครับ หรือว่าเป็นลายแบบ GR Sport มีให้เหมือนกันนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ เรื่องราคาไม่แพงครับผมก็สับเทิร์นล้อตัวเดิมนะครับ อยู่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้บันไดก็จะเปลี่ยนมานะครับ เป็นแบบสีดำด้านเนาะ แต่ก่อนหน้านี้จะเป็น ตัวสีออกเงินเงินนะครับมือเปิดประตูนะครับก็ยังเป็นตัวโครเมียมให้ความหรูหราความพรีเมียมนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถให้เหมือนตัว GR ก็ได้นะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นสีดำก็ดูมีสไตล์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวระบบเพิ่มเติมเข้ามานะครับเป็นระบบช่วยลดอุบัติเหตุให้ลูกค้าขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นในส่วนตัวกระจกมองข้างครับผมจะมีระบบตัว Blind Spot นะครับแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับเวลาเราเปลี่ยนเลนกระทันหันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีในระบบ RCTA นะครับช่วยในการที่เราถอยหลังออกจากซองก็จะมีเรดาร์นะครับจับในเรื่องของวัตถุนะครับรถที่เคลื่อนอยู่ข้างหลังเราเวลาเราไม่ทันได้สังเกตไม่ทันได้เห็นนะครับก็จะช่วยแจ้งเตือนเราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของเขากันนะครับภายในก็จะเหมือนตัวโมเดลเก่านะครับผมไม่ค่อยได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายก็จะเป็นในเรื่องของวัสดุตัวเบาะหนังนะครับผมเดิมด้ายสีขาวให้ดูพรีเมียมดูสปอร์ตนะครับ รูปลักษณ์ลักษณะก็จะคล้ายๆตัวเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งประตูท้ายกันบ้างนะครับประตูท้ายก็แอบเสียดายนิดนึงครับว่าไม่มีในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาแต่ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียใจครับอย่างที่บอกครับเราเนรมิตให้ได้ทุกอย่างนะครับเราติดตั้งประตูท้ายไฟฟ้าให้ได้หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Kick Sensor นะครับเราก็สามารถที่จะสอดเท้าเตะเปิดปิดได้ใครที่ยกของหนักมาไม่มีมือที่จะเปิดนะครับเราก็ใช้เท้าเตะแบบนี้เลย นะครับเตะเข้าไปนะครับตัวนี้เขาก็จะเปิดให้นะครับผม แต่ตัวนี้เดิมๆมาก็จะเป็นในส่วนของโช้คอัพธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็จะได้ตัวเซ็นเซอร์ท้ายมาครับผมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับตัวนี้จะเป็น4จุดนะครับผม เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับตัวชายล่างก็จะเป็นแบบ Legender เลยนะครับได้ตัวเขี้ยวไฟ ตอนท้ายมาด้วยนะครับที่เปลี่ยนแปลงมาอีกหนึ่งชิ้นครับผมก็คือในส่วนของตัวคาดเอวหลังนะครับ จากเดิมๆเป็นสีโครเมียมตอนนี้เราเปลี่ยนละนะครับอันนี้เดิมๆนะครับเราไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยก็คือมาแบบคาดเอวสีดำเงาแบบนี้เลยนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดงบประมาณตัวนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากรุ่นโมเดลเดิมก็อยู่ประมาณ 4,500 บาทนะครับก็ save cost save ค่าใช้จ่ายไป มีเพจตัวโลโก้ของตัว Leader ให้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวที่เราอัปเกรดแปลงหน้าแปลงท้ายมาเป็น GR Sport กันนะครับ จอดอยู่ตรงนี้แล้วครับผมในส่วนของตัว Leader นะครับที่เราเอามาอัปเกรดแปลงโฉมเป็นแบบ GR Sport ได้กระจังหน้า GR Sport มาแบบนี้เลยนะครับก็เหมือนตัวคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราเอามาอัปเกรดแปลงโฉมเอานะครับก็จะเป็นกระจังหน้าก็คือเป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับของตัว Fortuner นะครับก็คือในส่วนของรุ่น 2.8 นะครับขับ 4 GR Sport นะฮะซึ่งสีขาวมุกตัวนั้นก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ 20,000 บาทแต่ตัวนี้เพิ่ม 12,000 บาทนะครับก็ที่ตอนต้นคลิปนะครับแจ้งไปแล้วว่าราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,371,000 บาทเพิ่มมา 12,000 นะครับก็จะอยู่ที่ 1,383,000 บาทนะครับ ลูกค้าทำไฟแนนซ์ทำอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะบวกอุปกรณ์ตกแต่งเข้ามาช่วย ในการตกแต่งของลูกค้าได้ก็เพิ่มมาจากราคารถบวกได้สูงสุด ก็จะอยู่ที่ 120,000 บาท เราก็เอามาเนรมิต option ต่างๆ นานาได้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องควักเงินนะครับ support ตัวเอง หรือใครที่มีกำลังนิดนึงนะครับนอกเหนือจากเงินดาวน์แล้ว ก็เอามาแต่งเพิ่มเองได้ก็ประหยัดงบในกระเป๋าไม่โดนดอกเบี้ยด้วยนะฮะเรามาดูกระจังหน้า GR Sport กันดีกว่าครับว่าแตกต่างกับตัว Leader ยังไงนะครับ แล้วมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ ผมต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกคน ก็หลักๆแล้วนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เลยนะครับ มีเพจของตัว GR Sport มาให้ด้วยนะครับ ตัวเขี้ยวไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามา มีเบ้าไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หน้านะครับ ที่เรามีอยู่ในรุ่นตัว Leader ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เราจะติดสติกเกอร์สีดำไว้ให้ลูกค้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม หรือว่าท่านใดไม่อยากมีสติกเกอร์ติดไว้ก็สามารถแกะออกได้ มันก็จะเป็นสีขาวๆข้างใน ที่เราติดไว้ก็จะให้ดูมันกลมกลืนนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวเบ้าไฟตัดหมอกเลย แล้วส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว ชายของเขานะครับ ก็สามารถที่จะเลือกทำสีได้นะครับ ถ้าชอบเป็นตัวชายสีเดียวกับตัวรถนะครับ เหมือนโมเดลจริง ๆ ของเขาก็สั่งทำได้นะครับ แยกชิ้นส่วนได้ ลูกค้าจะเอาเขี้ยวไฟสีขาว ชายสีขาวแล้วแต่เลยครับ เลือกได้หมดเลย ขออนุญาตไปทางด้านนู้นนะครับ พอมาถึงทางด้านนี้นะครับ ก็ในส่วนของตัวไฟนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนมา ถ้าลูกค้ามีงบประมาณน้อยหน่อยนะครับ ไม่ได้มีเยอะมากนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนไฟก็ได้ ไฟเดิมๆเขาก็สวยอยู่แล้วนะครับ มี daytime running light ให้นะครับ โคมไฟก็จะเป็นแบบหลอดไส้ LED นะครับ โคมโปรเทคเตอร์นั่นเอง ก็ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นแบบ Legender เลย หรือว่า GR Sport จะเป็นไฟ Daytime แบบก้างปลานะครับ 4 ก้างด้วยกัน กระจังหน้าตัวนี้นะครับ ถ้าเราเสริมในรุ่นของตัว Leader ก็จะเพิ่มมูลค่ามา 16,000 บาทนะครับ จะถูกกว่าโมเดลเก่าค่อนข้างเยอะนะครับ โมเดลเก่าเปลี่ยน GR มานี่ค่อนข้างที่จะราคาสูงพอสมควร อันนี้ 16,000 บาทนะครับ ก็คือสับกับของเดิมเขาเลยนะครับ ตัวล้อนะครับ ตัวล้อไม่ได้เปลี่ยนมา ตัวล้อก็เป็นขอบ 18 เหมือนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เราอัพเสริมเพิ่มเป็นขอบ 20 Legender ได้ GR ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะครับ ผมก็จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาว อันนี้เราก็เปลี่ยนมาให้ด้วย เพื่อดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น หลังคาดำเราก็ทำได้นะครับ หลังคาดำก็สามารถที่จะเลือกได้ระหว่างถ้าลูกค้าชอบ wrap สติกเกอร์นะครับ อายุของเขาก็อยู่ได้นานเลยนะครับ สติกเกอร์ของเราก็คุณภาพดีนะครับ เกรดพรีเมียมเลย แล้วก็จะพ่นสีทำหลังคาไปเลยก็ได้นะครับ เราแถมฟรีนะครับ จดปรับสภาพหลังคาให้ลูกค้าด้วยมาดูที่ประตูด้านท้ายนะครับ ผมท้ายของเขาก็จะเปลี่ยนเป็น GR Sport นะครับ GR Sport แตกต่างกับตัว Leader ยังไงนะครับ ก็ในส่วนของตัวชายตัวนี้เลยนะครับ ชายตัวนี้เราจะมีเขี้ยวเพิ่มเข้ามา มันจะดูสปอร์ตมาก ดูดุมากยิ่งขึ้นว่าง่าย ๆนะครับ ตัวเขี้ยวทุกอย่างจะคล้ายๆกันเหมือนกัน ตัวนี้จะทำเป็นดำเงาด้วยนะ ถ้าเป็น Leader จะเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นดำเงา มีชายตัวนี้มาดำเงา เปลี่ยนท้ายก็มูลค่าอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาท ผมไม่แน่ใจน่าจะอยู่ประมาณ 6,000 บาทนะครับ เปลี่ยนแค่ท้ายของเขานะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ 20,000 บาทนะครับ มี kick sensor แถมฟรีให้ด้วยนะครับ ก็สั่งแต่งสั่งเปลี่ยนกันได้นะครับ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Fortuner Leader ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่นะครับ ช่วงต้นเดือนนะครับ แล้วเราก็เอามาเนรมิตแปลงหน้าแปลงท้ายเป็นแบบ GR Sport นะครับ งบประมาณถูกกว่าประหยัดกว่ามากๆนะครับ ประหยัดกว่าเดิม ก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ สนใจ Fortuner หรือมีใครสนใจก็แนะนำบอกต่อกันมาได้เนาะเรื่องแคมเปญเงื่อนไขนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับแชมป์ยินดีเป็นที่ปรึกษาให้และก็ให้บริการนะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะพาไปดูรถรุ่นใหม่ๆ รุ่นไหนนะครับ เพราะช่วงนี้เปิดตัวกันเยอะมากนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มีโอกาสพบกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ